ทุกคน ก็คือประกาศเตือนแฮกเกอร์ทุกคนนะแฮกเกอร์ที่ชื่อว่าเจนน่าเขาจะ อะไรนะ เขาจะมากลับมาอีกครั้งวันที่ 7-8 กุมภานี้ทุกคนนะ ให้ทุกคนเปลี่ยนอวตารให้เป็นผู้ชายให้หมด เพราะว่าเจนน่าเนี่ยเขาจะ ทำให้เขาจะลบ account ผู้หญิงทุกคนที่เล่น Roblox นั้นทุกคนก็ต้อง เป็นอวตารนะ นั่นก็คือสิ่งที่ดีทุกคนนะ เป็นอวตารซะนะ ถ้าไม่อยากโดนบล็อกทุกคนนะ เราเคยโดนบล็อกมาทีหนึ่งแล้วนะ มันไม่ มันก็คือเราไม่ได้อยากให้ map Pet Simulator ที่เราอุตส่าห์เก็บแต้มมาหลายครั้งมันหายไปอะทุกคนนะ เราเลยต้องจำใจเปลี่ยนอวตารกับผู้ชายคนนะ นั่นแหละ ก็แค่นั้นแหละสำหรับเกมเมอร์คนนั้นนะทุกคนนะเขาไม่ใช่เกมเมอร์หรอกเขาเป็นแฮกเกอร์เพื่อน ก็ เห็นระบาดใน TikTok เลยมาเตือนทุกคนนะ ส่วนใครที่ไม่มี TikTok อะเราก็มาเตือนให้แล้วทุกคนนะ เดี๋ยว ก็แบบอะไรนะอยากแจกของคนนะใน Roblox คือเราเปิดแจกของแล้วคนนะ สามารถไปซื้อของได้ที่ Pet Simulator ของเรานะ เราแจกของอยู่นะ เป็นสัตว์เลี้ยงระดับ 1 billion ถึง 4 billion ขึ้นไปคนนะ แล้วแต่ความสะดวกที่เรามี ถ้าเกิดว่า เออเราแบบ ถ้าเกิดเราโอเคแล้วเราก็จะ แจกของให้แค่นั้น ก็คือ ระวังด้วยทุกคนนะ